ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา
พี่โชว์
จนกว่าจะพบกันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปพี่แขหน่อยนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปพี่แขหน่อย
โบกมืออำลา สัญญาในหัวใจ ขอความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
อ้าวอาจารย์มาด้วยเหรอครับ
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี เพื่อนเอ่ยเคยร่วมสนุกกันมา เพียงแต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น
เติม
เพราะเรามั่นในสัญญา
มาโชว์หน้าหน่อยดิโธ่
อยากร้องไหม หากแผ่นดิน ไม่ฟังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา วันเดือนปีมีแต่ปลา ปลาเยอะจริงๆนึกว่าขี้โม้ไม่ใช่ กินไม่หมด โอกาสดีได้จัดอีกนะครับ บรรยากาศดีจริงๆแถวนี้ สาวๆเสื้อดำยกกระแลขึ้นหน่อยเออ ยกแขนขึ้นหน่อย เออ วงแขนสวย โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา เพียงแต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานเรานะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังตายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า ร้อยรัดดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา สัญญา ยังยังไม่จบ สัญญาของประชาชนมันง่ายๆเพลงนี้เป็นตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าสร้างสรรค์เพื่อมวลประชาเขาขอแค่นั้นเองไม่ได้ขออะไรมากเลย ทำน้อยทำมากก็คือการสร้างสรรค์เหมือนทำบุญนะครับ สร้างสรรค์เพื่ออะไรเพื่อมวลประชามวลประชาคืออะไรก็คือประเทศชาติบ้านเมือง สร้างสรรค์เพื่อมวลประชาพี่น้องทำได้ทุกคนใช่ไหมครับ ทำน้อยทำมากเป็นไรคนละสลึงคนละห้าสิบคนละบาทสองบาทไม่เป็นไรนะครับถ้าทำบุญร่วมกัน ไม่เหมือนสัญญาของไฟแนนซ์ <laughs> ไม่เหมือนสัญญาเงินกู้ไม่เหมือนสัญญาของนักการเมืองที่มีให้กับประชาชน สัญญาทีไรทำไม่ค่อยจะได้นะครับ สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา แล้วก็เราก็สัญญาว่าจะมาเล่นอีกวันเดือนปีอย่าลืมนะ ไม่จัดอีก โดนแน่ไม่จัดอีกโดนแน่ นี่คือ สัญญา ของ เรา โชคดีทุกท่านครับ รับประทานดื่มกินได้ต่อนะครับพวกเราขออนุญาตพักครับสวัสดีครับขอบคุณครับ